โอ้วันนี้นะครับก็ฝนตก บรรยากาศน่านอนมากนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่แยกคงสิงห์นะครับกำลังจะไปรับทีมงานอีก2คน มีผลิตกันที่ลำปางนะครับจะไปติดเป็นโซลาร์เซลล์ off grid Hybrid 5 กิโลวัตต์แล้วก็ ตัวแบตเตอรี่เนี่ย 400 แอมป์นะครับแบตเตอรี่ลิเธียม ก็บรรยากาศนะครับ ฝนตกแบบนี้เราก็ทำงานนะครับติดโซลาร์เซลล์แต่ลูกค้าแจ้งว่าลำปางเนี่ยฝนมันไม่ตก ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเราติดระบบ 1วันเนี่ย จริงๆมันมี2ระบบก็ย้ายระบบเดิมแล้วก็ทำระบบใหม่ไปกัน10กว่าคนก็แป๊บเดียวอะครับ นานแค่เดินทางนะครับเจอกันครับ สวัสดีครับบริษัทลานาโซล่านะครับพบกับช่างนนท์นะครับวันนี้เราอยู่กันที่สวน ท่านเฮียวีรชัยนะครับอยู่ที่จังหวัดลำปางนะครับมาติดเป็นชุด Hybrid off grid 5 กิโลวัตต์นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ 400 แอมป์เป็นลิเธียมนะครับ แล้วก็จะย้ายชุดเดิมที่มีอยู่เนี่ยไปไว้ที่โรงแมคโครครับไปดูกันนะครับว่าเราติดตั้งระบบเสร็จสิ้นเนี่ยเป็นยังไงสวยงามเพียงใดนะครับ ข้างในครับไปครับ ต้องเป็นแผลนะ ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วครับ ตอนนี้จะเป็นแบตเตอรี่2ลูก200 แอมป์2ลูก แล้วก็เก็บสายนะครับ เก็บสายมาในรัง ครับ แล้วก็กำลังต่อ combiner นะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะรีวิวให้ดูนะครับ ตรงนี้เป็นโหลดโดยรวมนะครับ จะมีพวกไฟแสงสว่าง แล้วก็โหลดหนักเลยเนี่ย จะเป็น ไฟไล่ยุงนะครับ มีทั้งหมด18 ดวงนะครับ ดวงละ40 วัตต์ทั้งหมดก็700 กว่าวัตต์ในช่วงกลางคืนนะครับ ก็จะเป็นบัวนะครับ บัวพันธุ์ พื้นที่โดยรอบกว้างมากครับ ก็เดี๋ยวมีอีกชุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู อีกชุดหนึ่งก็จะย้ายจากชุดเดิมเนี่ยที่เป็นแบต deep cycle gel ไปไว้ลงแมคโครนะครับ เอาไว้ใช้พวกแสงสว่าง ตอนนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เปิดใช้งาน ก็จะมี combiner นะครับ ใช้เป็น1 string เป็น DC มาทั้งหมดไม่เกิน 450 โวลต์นะครับ ของเรามา 410 โวลต์ครับ แล้วก็เบรกเกอร์ AC พร้อม surge นะครับ เราสำรองไว้1 string นะครับ เพราะตู้เราเนี่ยทำ2 string ไว้ ก็ตัวนี้เป็นตัวอินเวอร์เตอร์นะครับกำลังชาร์จอยู่ ตอนนี้ก็เวลา 5 โมงแล้วครับ แบตมี 53.6 นะครับ ก็โวลต์ PV มาเหลือ 390 นะครับ เพราะว่ามีการไปใช้งาน แล้วก็ input เนี่ยแบตเต็มละ ส่วน output AC เนี่ยก็เป็น 0.3 แอมป์นะครับ output อยู่ 40 วัตต์นะครับ แค่หลอดไฟสบายๆมีอะไรครับ ง่ายๆ ตั้งค่าเซตค่าหมดแล้วนะครับ ชุดนี้ก็ครับก็ใช้เป็นแบตลิเธียม 200 แอมป์ 48 โวลต์ 2 ลูกนะครับ รวมกันก็เป็น 400 แอมป์ 48 โวลต์นะครับ ตัวนี้รับประกัน 5 ปี ก็เมนูนะครับ ก็ตั้งค่าเรียบร้อยนะครับ เข้าดู แบตเตอรี่นะครับมี 53 แล้วก็ กระแสเนี่ยชาร์จอยู่ 1 แอมป์นะครับ แบตเตอรี่มันเต็มละ สองลูกนะครับ ใช้สาย LAN RS485 ในการลิงก์กันนะครับ ชุดนี้ก็สามารถใช้กับแอร์นะครับ ตู้เย็นพัดลมทีวีแสงสว่างได้หลากหลายอย่างนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นเบรกเกอร์ แบตเตอรี่นะครับนี่ เบรกเกอร์แบตเตอรี่ก็เดินให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะปิดตู้เลย นี่ก็จะเป็นป้องกันแล้วก็ service นะครับ พวกแบตเตอรี่ ก็เสร็จนี่ก็เป็นตู้ load ให้ลูกค้าไปใช้งานนะครับ ก็จะมีให้4ลูก ตอนนี้เราดึงไป1ลูกแล้วเป็นแสงสว่าง ที่เหลือก็ลูกค้าก็จะมาเดินเอง ตอนนี้น้องสมรักกำลังเก็บงานนะครับ เก็บซิลิโคนเก็บอะไรเรียบร้อยนะครับ ข้างนอกนะครับ ก็จะเป็นเฟกเหล็กกันน้ำนะครับ แล้วก็เป็นท่อเหล็กลงมา ที่บล็อกพักแล้วก็เป็น ground นะครับ ground DC แล้วก็เข้าไปข้างใน เป็นชุดโซลาร์เซลล์ บรรยากาศรอบๆนะครับมีทั้งควายนะครับแล้วก็วัวมีแพะมีเลี้ยงปลานะครับพื้นที่ประมาณ300ไร่ ครั้งที่แล้วเรามาติดเป็นระบบสูบน้ำนะครับปั๊มน้ำ3แรงอยู่ตรงนู้นนะครับก็ใช้งานได้ ก็เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ต่อไปเรื่อยๆนะครับ มาดูอีกที่นะครับเป็นระบบ off grid 2.4 กิโลวัตต์นะครับระบบ 24 โวลต์แบตเตอรี่100 แอมป์8ลูกที่ย้ายมาให้เฮียนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับกับเวลา 5:30 นครับ ทีมนะครับ วันนี้เรามากัน10 11 12 คนนะครับ ขอวันเดียวเสร็จครับ2ชุดเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะเดินทางไปกรุงเทพนะครับ นี่เป็นแมคโคร แผงโซลาร์เซลล์อยู่ข้างบนนะครับทั้งระบบสูบน้ำแล้วก็ระบบ off grid ทีมงาน กำลังต่อแบตเตอรี่กันนะครับ8ลูก นำทีมโดยช่างนัด คนเดิม นะครับ อินเวอร์เตอร์จะเป็น 2.4 กิโลวัตต์แล้วก็เป็นตู้ combiner นะครับ แบตเตอรี่นะครับ เป็นชุดเดิมที่เฮียมีอยู่มีผู้กล้าของเรานะครับกำลังจัมแบต8ลูกนะครับเป็นระบบ 24 โวลต์ ก็อนุกรมกัน2ลูกนะครับ แล้วก็ขนานกัน4ชุด ชุดเดิมเนี่ยไม่ได้ใส่หางปลาไว้ครับก็เราก็เอาหางปลามาใส่ของเราจนหมดเลย มันปูดมานี่ยุ่งนะ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้กำลังจะเปิดตัวอินเวอร์เตอร์
แต่ที่ ไม่
เป็นระบบเดิมนะครับที่จากคอกวัวเราย้ายมา ลูกค้าไว้ใช้แสงสว่างลงแมคโคร ระบบป้องกันนะครับก็จะมีDC breaker นะครับแล้วก็ Surge DC นะครับ breaker AC Surge AC แล้วก็มี Volt Amp Protection นะครับไว้สำหรับมาไม่ให้โวลต์ไม่ให้โวลต์กับแอมป์เนี่ยเกินนะครับที่ตั้งพิกัดไว้ ตัวนี้ก็จะเป็น main ของลูกค้าที่ใช้ในตัวลงแมคโครนะครับชุดนี้เป็นชุดง่ายๆนะครับ นี่ชุดที่2นะครับ ขันหน้ากากเรียบร้อยแล้ว ก็ทีมงานก็เก็บของแล้วครับกำลังจะกลับกันแล้ว ครับ แบตเตอรี่8 ลูก100 แอมป์นะครับ